สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องบิวนะครับผมเจนณรงค์กาสุยะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วไมค์ขวัญแก้ววงยานะคะ
อ่าวันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่
บ้านใหม่ป่าฝางค่ะ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง จังหวัด LAMPHUN ค่ะ
ครับวันนี้นะฮะเราก็ได้นัดพี่คนหนึ่งไว้นะครับ ซึ่งท่านเป็นปราชญ์ผู้รู้ทางด้านเกษตรนะครับ เป็นผู้รู้ตัวจริงเลย
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่เขากันเลยดีกว่านะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับผมไปกันเลยครับผมไปไป
บาย ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าบ้านพี่นิถาวดีนะคะ หรือพี่สายล่ากันแล้วนะคะน้องบิว
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเลยครับพี่ไมค์
โอเคค่ะงั้น
โอเคครับผม
ตามมาเลยนะคะไป go สวัสดีค่ะ
ไปเลยครับไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาพบกับเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่สาราแนะนำตัวก่อนเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิตวดีสายล่านะคะ ชื่อเล่นว่าสายล่าค่ะเอ่อ
ค่ะ
เป็นคนดั้งเดิมจริงๆอ่ะเป็นคน เอ่อ บ้านน้ำดิบนะคะ แล้วก็เอ่อ
อืม
ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ในวันหนึ่งอ่ะเลยอยากผันตัวเองมากลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็เลยมาซื้อที่ที่หนึ่งแปลงหนึ่งไว้ที่ณที่ตรงนี้ก็คือ
ครับ
เอ่อ เรียกว่าบ้านใหม่ป่าฝางซึ่งเป็นที่ตั้งของ
ครับผม
เอ่อ เอ่อ บ้านไร่อิงตะวันใน ในปัจจุบันนี้ค่ะ
อ๋อ ครับผมเอ๊ะแล้วความเป็นมาเป็นไปของคำว่าบ้านไร่อิงตะวันหรือสวนไร่อิงตะวันเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ค่ะ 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 คือณตอนแรกอ่ะ คนพี่ผู้ชายที่ ที่เป็น ที่เป็นแฟนนะคะ
ครับผม
ก็เกิดวันอาทิตย์ ลูกชายก็เกิดวันอาทิตย์
อ๋อ
และทีเนี้ยมีครั้งหนึ่งอ่ะเคยไป
อืม
เคยไปกราบนมัสการ อ่า ท่านอะไรนะ ที่อยู่เชียงรายอ่ะ ท่านววชิระเมธีเอ่อซึ่งซึ่งไร่ท่านชื่อว่าไร่เชิญตะวัน
อ๋อครับผม อ๋อใช่ฮะใช่
เรามีความปึ้งอ่ะเออ เชิญตะวัน เอ๊ะ บ้านเรา เอ๊ะ ทำไงดี ก็เลยคิดว่า เออ น่าจะเป็นบ้านไร่อิงตะวันนะ อะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งมันจะเหมือนกับว่าอิงฟ้าอิงแผ่นดินมันจะเป็นอะไรที่มั่นคงอะไรเงี้ย
อ๋อ มีเป็นคำที่มีความหมายแน่นะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับผม
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ค่ะ และสำหรับ อ่า คำถามที่จะถามพี่แสงล่านะคะ คืออยากถามว่าในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทำให้เราจัดการบริหารชีวิตได้จริงหรือไม่คะ
ค่ะ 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 ตั้งแต่ เอ่อ ทำเกษตรกรมาเกือบสิบปีเนี่ยใช้ได้ดีจริงๆ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ ไม่รู้ปริมาณ ไม่รู้ความสามารถของตัวเองว่าเราจะทำ เอ่อ ขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราทำโดยเราไม่รู้เนี่ย มัน มันจะเกิดความผิดพลาดในการวางแผนในการวางระบบ
อืม
แต่ถ้าเรา เอ่อ มีประสบการณ์มีการเรียนรู้เนี่ย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ สิ่งนี้เราทำได้แค่นี้ สิ่งนี้เราทำได้แค่นี้ แล้วเราก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ปลูกถั่วลิสงในไร่ ห้าไร่ก็ปลูก โดยเราไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องการจัดการว่าถ้าเราปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะขายยังไงเราจะวางการตลาดยังไงแต่พอเรามีประสบการณ์เรารู้เลยว่าเออแหล่งที่เราจะปลูกอะเราจะปลูกอะไรบ้างให้เหมาะสมกับกำลังแรงงานของในครอบครัวว่าเราจะมีการผลิตออกมายังไงแล้วก็มันจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาระบบเอ่อความเป็นอยู่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ
นี่นี่ใช้ได้จริงๆค่ะ
ครับถือว่านำตรงนั้นมาเป็นแก้จากวิกฤตให้มาเป็นโอกาสของเรานั่นเอง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
นะครับผม
ค่ะแล้วอยากจะถามพี่แสงแล้วว่าพื้นที่ทั้งหมดอะค่ะมีเท่าไหร่แล้วปลูกอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่ปลูกเป็นสัดส่วนมีเท่าไหร่นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ในการปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะได้ค่ะ
แล้วพี่ไซร่านะครับ มีการจัดการบริหารหรือในพื้นที่ของสวนบ้านไร่อิงตะวันครับ ยังไงครับผม
ค่ะหลังจากที่เราได้มีประสบการณ์มาเกือบสิบปีแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจะจัดการกับสวนเรายังไงแล้วก็เอ่อในลักษณะที่บ้านเราเป็นเอ่อพื้นที่เกษตรอินทรีย์
ครับ อืม ครับผม
แล้วล้อมรอบเนี่ยจะมีโรงงานอยู่เราก็จะมีการปลูกต้นไม้ต้นสักต้นไผ่ให้เพื่อให้เป็นการชนรอบๆใน
อืม ครับ เป็นแนวกันชน
ใช่แล้วถูกต้อง
อืม
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ในบริเวณของบ้านเราเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดอะประมาณสิบไร่
สิบ ไร่ด้วยกันโอ้โฮ
สิบไร่ด้วยกัน ค่ะเอ่อแปลงหนึ่งเราก็จะปลูกปลูกไผ่ไปประมาณเอ่อเกือบสามไร่เนาะสามตีว่าสามไร่แล้วกันเนาะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นพวกลำไยเนาะพวกลำไยพวกเอ่อกล้วยพวกไม้ยืนต้นก็คือเป็นต้นพยุง
ครับผม อ๋อ ครับ อืม
ต้นไม้อะไรต่างๆที่เป็นลักษณะรู้จักผักฮีไหมผักฮี
รู้จักค่ะที่หน้าแล้ง
ฮ่า ใช่ใช่ใช่
ที่
อ๋อเป็น
ที่
เอาไปกินใช่
เป็นยอดยอดที่ที่เขาไว้ใช้แกงกินกันเนาะนั่น
อาครับ ๆ
ค่ะ
แหละแล้วก็ปลูกไว้ค่ะเป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันเนาะเป็นแต่แต่ละปีละปีแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นสัดส่วนก็คือจะมีบ่อน้ำบ่อน้ำสำหรับไว้ที่พักน้ำ
อาครับ ครับ
เนาะจะมีอยู่สองที่
ครับผม
ที่ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก
มี สอง บ่อ
มีสองบ่อค่ะมีสองบ่อ
อ๋อในในสวนนี้มี สอง บ่อเลยโอ้โฮครับผม
มีสองบ่อเลยค่ะมีสองบ่อเลยค่ะแล้วก็จากนั้นเราก็จะมีสัดส่วนในการเอ่อมีคือเราจะปลูกทุกอย่างที่เราชอบกิน
อา
น้อยนาเอ่อมะละกอกำลังเริ่มปลูกเนาะ
อืม
อาครับผม
เอ่ออะไรที่เราชอบกินเราจะปลูกแบบนั้นแล้วเราจะพยายามเอ่อเพิ่มเพิ่มเริ่มมาริเริ่มที่จะปลูกขึ้นมา
ครับ ครับ
ฝรั่งก็เมื่อก่อนก็อาจจะมีหลายต้นหน่อยแต่พอพอระยะหลังมาก็เริ่มเริ่มหดตัวนิดนึง
<laughs> ครับผม
<laughs> นะจากนั้นเราก็จะมีพวกมะนาวเนาะ
อืม
เอ่อแล้วก็มีลูกฟิกเอ่อเนาะแล้วก็มีต้นเอ่ออะไรนะมันเบอรี่
ครับ มัลเบอร์รี่อ๋อโอเค
มันเบอรี่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มปลูกเสาวรสขึ้นมาเพราะว่าเสาวรสเนี่ยจะเป็นตัวแปรรูปของเราอีกตัวหนึ่งในการทำน้ำเพราะว่าเออจะบอกให้ว่าบ้านไร่ตะวันของเราเนี่ยจะมีน้ำสมุนไพรนะคะ
อ๋อ น้ำสมุนไพรด้วย
ค่ะเป็นน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวซึ่งซึ่งมีมีคนรู้จักเป็นที่
อ๋อ
อา
กว้างขวางเนาะ <laughs> นะก็
ครับผม ผมเองก็เป็นที่ชื่นชอบอาครับผม
เนาะ ใช่ใช่ใช่แต่นี้ก็จะเป็นน้ำเสาวรสต่อไปถ้าเสาวรสมีเป็นลูกเป็นผลเป็นอะไรขึ้นมาก็จะแปรรูปอีกทีนึงแล้วก็จะมีกล้วยกล้วยน้ำว้าที่เราสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของเราในส่วนนี้
อืม ครับ ครับ
อื
อ๋อเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
ม
เป็น เอา เอาไปทำอะไรครับ กล้วยนี่?
เป็นไปแปรรูปเป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งมันค่อยเข้าคอนเซปต์กับบ้านไร่อิงตะวันนะคะเพราะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเราอิงกับฟ้าคือพระพระอาทิตย์เนาะใช่ไหม
พระอาทิตย์อา
อิงกับดินก็คือต้นกล้วย
ฮะ
ขึ้นมาจากดินเนาะคือซึ่งมาสร้างผลประโยชน์ให้กับกับบ้านไร่อิงตะวันของเราได้คือตอนนี้เป็นตัวชูโรงของเราอีกตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ถือว่าพี่ไสล่านี้จัดการ
ค่ะ <coughs>
แบบระบบในพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
แล้ว
ได้ดีมาก
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะถามนิดนึงพี่เสงล่าอยากจะนำทุเรียนมาปลูกในไร่ของ
ค่ะ
อ่
เราไหม
เอ๊ทุเรียนเหรอ
า
ใช่ค่ะเพราะว่าเราตอนนี้ที่อื่นก็เริ่มจะมาปลูกแล้ว
คะ อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอันนี้
สนใจไหม
อันนี้ก็ยังยังยังไม่คิดนะคะเพราะว่า
เอ่อ
ตอนนี้ก็คิดว่าจะปลูกต้นอะไรที่เอ่อที่มีความเป็นไปได้ว่าเออถ้าเราปลูกที่นี่
ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วมีเอ่อน่าจะน่าจะน่าจะขึ้นมีผลผลิตที่ดีเนาะ
อ๋อค่ะ
อืมฮะ
เพราะว่าเราจากที่เราศึกษามาเนี่ยสิ่งไหนที่เราสามารถคือทำเกษตรเนี่ยมันต้องมีความอยู่รอดด้วยนะอืม
ค่ะ
ครับครับ
มันต้องอิงความเป็นไปได้ในชีวิตด้วยว่า
อืม
เออถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราคิดว่าเราจะปลูกอะไรที่แปลงใหญ่ๆแล้วก็เวลาผลผลิตมันออกมาเนี่ยมันคุ้มค่าทุนที่เราทำไหมอะไรเงี้ยคือมันต้องมีมันต้องมีการวางแผน
ครับ อืม ครับ
การวางแผนเรื่องรายได้ต้องมีต้องมีนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เกษตรกรมันต้องขึ้นอิงอยู่กับรายได้ด้วยนะมัน
ครับ
ค่ะค่ะ
ถึงจะอยู่ได้เนาะค่ะค่ะอืมค่ะ
อืมใช่ใช่ครับอืม
อืมค่ะโอ
อืม
นี่ก็
เคค่ะ
ค่ะ
เข้าไปใน concept ของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรห้าเลยนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เออ
ที่บอกว่าเรื่องของระบบการจัดการเราต้องมีความรู้ก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับก่อนที่เราจะมาเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวพออาจจะมีความรู้อย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่
อาจจะทำไม่สำเร็จหรือทำไม่ได้อย่างเงี้ยเองก็เลี้ยงตัวเองไม่ได้อีกเอาตัวไม่รอดอีกนะครับผม
ค่ะใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะและอยากจะถามพี่แสงล่าอีกหนึ่งคำถามนะคะว่าพี่แสงล่าคิดยังไงกับคำที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวคะ
ค่ะค่ะคำคำนี้เป็นคำที่ที่มีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะในน้ำมีปลาในนามีข้าว
<laughs> ครับ
ค่ะ
คือมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ของความชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าในไม่ต้องสมมุติละอ่าความเป็นจริงถ้าสมมติว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยคือทุกคนก็ไม่อดอยากไม่แล้นแค้น
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความเป็นอยู่ที่ผาสุกที่สุดของความเป็นชีวิตของมนุษย์เลยก็ว่าได้เอาว่ารวมๆ
อืม อืมใช่ใช่
ค่ะ
เป็นองค์กว้างเลยเนาะค่ะค่ะ
ครับใช่ ฮะโอ
อื้ม
ว่าได้ฟังพี่สายล่าเล่ามาโอ้ตรงนี้ก็รู้สึกแบบว่าโหเรามีของดีขนาดนี้ก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
คืออู่ข้าวอู่น้ำอ่ะ
ค่ะ
จริงๆ
เป็นพื้นที่ของเรา
ใช่ใช่อืม
คือจริงๆพี่เป็นคนอยู่บ้านหนองบัว
อ่าฮะ
อืม
บ้านติดกับบ้านใหม่ปะฝังเลยพี่ยังไม่รู้เลย
อา อา
นั่นไงครับ
อ่า
อืมค่ะ
อืม
น้องบิวน้องบิวเป็นคนแนะนำให้ให้ให้น้องมาอ่ารู้จัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไร่
อืม
อิงตะวัน
ค่ะ
น่าใช่ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ก็เลยบอกว่าอาจเราร่วมงานกันมาหลายปีนะครับผมซึ่งรู้จักพี่ไซร่ามาก็รู้แต่ว่าอ๋อเขาเป็นป่าจริตแต่แบบไม่ได้มาคุกคีอะไรนะแบบ
ค่ะอืม อืมค่ะ
ใช่
ว่าลงมาดูจริงๆอย่างเงี้ยครับในวันนี้มีโอกาสได้มาละนะครับก็อยากจะให้พี่ไซร่าเนี่ยพาชมสวนหน่อยได้ไหมครับผมว่าอ่าในพื้นที่มีอะไรบ้างอย่างที่พูดมาเมื่อกี้มีมัม
อืม ค่ะ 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 ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
เบอรี่มีสับปะรด
ใช
ค่ะ
หลายๆอย่างเล่ยก็
ค่ะค่ะ
น้องๆก็อยากไปชมดูด้วย
ได้ค่ะได้
ถือว่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆด้วยนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวให้พี่สาร่าพาไปชมหน่อยโอเคนะครับผม
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับผมโอเค